ครับผมนะครับ นันต่อที่เล่าหลวงเนอวันนี้ เป็นวันพญาวันนะครับ ก็จะได้ ขึ้นเตาตังสี่ ผู้เป็นสิริมงคล กับเจ้าของบ้านก็ดี บ้านจองหอเฮือนก็ดี ซึ่งเป็นฮิตฮอย อาของบักกุกบักเก่าเมืองเหนือเฮานะครับ ซึ่งมีเทวบุตรเทวดารักษาถึงสี่ทิศ นะครับแปลว่าเท้าตังสี่ นะพอมันจะมีห้านะครับตังบนนี่เป็นของพญาอินทร์ที่ไปอยู่ตังบนนะครับ แล้วก็ตังลุ่มก็คือแม่ธรณีนะครับ นั้นเครื่องครัวต่างๆนานานะครับ ก็ตามตามห้า อ่าบักเก่านะครับ จะมีหมากเมืองหมากเมี่ยงมีกล้วยมีบุหรี่ อ่าของส้มของหวานนะครับ มีจ้อ นะครับ จ้อแต่ละจ้อนะก็ จะมีทิศของเปิ้นอยู่ นะครับ มีทิศของเปิ้นอยู่นะครับ จ้อแดงเนี่ยใส่สตวงทิศตะวันออกนี่จะบอกว่าทิศตะวันออก จ้อแดง นะครับอ่าทิศตะวันออกเอาไว้ตรงนี้ โอ้ย จ้อเหลืองทิศใต้นี่นี่ทิศใต้นะครับ อ่าต่อไป จ้อขาว ทิศตะวันตกนะครับจ้อขาวนี่ทิศตะวันตกนี่ จ้อดำ ทางเหนือนะครับ อ่านะครับ นี้ <coughs> ทางกลางนะครับ นี้ มีตุงนะครับของพญาอินทร์นะครับ อันนี้ของ แม่ธรณีเอาไว้จากแจ่งเหนือ เดี๋ยวก่อนเนอร์จะตามเตียนก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเคกาเมจโลเปคิริเสขลตเตจันตลิเขวิมาเนติเปลัตเถจะคาเมตลุวนะคะเน เคหะวัตุมิเขตเตลาเทวดาพญาเจ้าจูตนจูจูองค์อันมีพญา ทัตตลัทธะตน อยู่รักษาทิศหนตะวันออกก็ดีพญาวิรุฬหะกะตนผู้รักษาทิศหนใต้ก็ดี พญาวิรูปักขะตนรักษาทิศหนตะวันตกก็ดี พญากุเวละตนผู้รักษาทิศหนทิศเหนือก็ดีอันมีพญาอินตาเจ้าฟ้า ตนเป็นเจ้าเป็นใหญ่แก่เทวดาในสวงสวรรค์จันฟ้าเป็นต้นเป็นประธาน ไป <coughs> ตามใต้มี ท้าว วารุณะและนางธรณีเป็นที่สุดในติกะละ กาบัดนี้ผู้ข้าตั้งหลายได้ตกแต่ง ห้างมายังเครื่องปูจาเพื่อจะมาถวายเป็นตาน ผู้ข้าก็ขออาราธนาเจ้า ตั้งหลายย้าย ตีนติบลงมา ฮับอายังเครื่องปูจาตั้งหลายฝูงนี้อันผู้ข้าตั้งหลายจักกระตำ อ่ายังอยู่ และขอเจ้ากุตนตู้องค์ผู้ประเสริฐจุดตนได้มาปกปักรักษายังตวนตัวแห่งข้าผู้ข้าตั้งหลายไม่มีพ่อแม่ปู่ป้าเอาแอ ญาติกาวงศาลูกเต้าเหล่าหลาน ลูกหลานเหลนตาสีตาสาจังมางัวควายเป็ดไก่หมูหมาของเลี้ยงแห่งผู้ข้าตั้งหลายจุงฮื้อพ้นจากกังวลอันตรายตั้งหลายฮื้ออภัย ยะได้ระงับดับหายไปจากผู้ข้าตั้งหลายจุผู้จุคนจุตนจุตัวสัตว์มีจุงกำลับ มันไลจะไลจุง ได้หลีกฟิก เว้นจากเขตบ้านแดนเมืองแห่งผู้ข้าตั้งหลายขอให้ผู้ข้าตั้งหลายจุงได้เป็นอยู่เย็นเป็นสุขสวัสดีจะได้เจ็บไข้ได้หนาวจุงพ้นจากพยะตังพยะตังมวลประกอบไปด้วยข้าวของเงินคำจังมางัวควายแก้วแหวนแสนสิ่งข้าวเปลือกข้าวสารพรั่งพร้อม บัวละมวลตามกรรมคำปรารถนาจุเยี่ยงจุประการเตี้ยงแต่ดีหลีแดดเตอ ชีวิตต่างวิถีบาทนาสัพเพสุขยังอนุตตรตัง ทำตัวบนจุดประสงค์ที่ข้าพเจ้าได้กระทำด้วยเถิด พิธี ขึ้นท้าวทั้งสี่ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ก็เหมือนกับกำห้ำนะครับ ซึ่งเป็น คำภาษาบาลีซึ่งเป็นคาถา นะครับที่อัญเชิญเทวบุตรเทวดาได้มารับเครื่องสักการะปูจาทั้งหลาย แล้วก็ให้ เทวบุตรเทวดาถึงสี่ทิศก็ได้ มาปกปักรักษา ครอบครัวของปุคคละผู้ใดนะครับที่ได้ขึ้นท้าวทั้งสี่ ท้าวทั้งสี่เทวบุตรเทวดาที่เป็นได้รักษาทั้งสี่ทิศนะครับได้มาปกปักรักษาอำนวยอวยพร กับเจ้าภาพ อยู่ดีมีสุขคือสิ่งใดหวังสิ่งใดให้สมต่อความมุ่งมั่นปรารถนา บ่เจ็บบ่เป็นหยังนะครับถึงรวมไปถึงสัตว์สิ่ง อย่างต่างหลายที่เราได้เลี้ยงเอาไว้นะครับนี่ก็เป็นอันเสร็จพิธี นะครับ ขอบคุณครับผม